บัฟไม่โดนคนเล่นรถอีก
User left your channel. User joined your channel. User left your channel.
โหนดหน้ามา โหนดหน้ามา
ใครจะโหดเท่าต้ากู แม่งกันครั้งเดียวเลย
โหนดหน้ามา
กูจะตายแล้ว
มันยกขึ้นแล้วไม่ใช่
แล้วทำไมไม่ให้วุ้นกับเอ็มไปกันหลัง
แม่งกันครั้งเดียวเลย
โหนดหน้ามา เฮ้ย
เก้า อืม
มีสกอร์ใหม่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ไม่ไม่หรอกมั้ง
หรอ ไม่ใช่ไหมปาล์ม ปาล์มใช่เปล่า
ปาล์มเหรอยืนปาล์มเหรอ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอตากูก็ดีอยู่นะปาล์มไม่ใช่มีเห็นของกูอย่างเดียว ของมึงเหมือนกัน
มันเลื่อนดูได้
มึงอยากยิบไอ้ป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่ได้ดูเลยใช่ปะ
มันเลื่อนดูได้มันเลื่อนดูได้
ไม่ใช่มีแค่มึงอย่างเดียวนะที่เห็นของกูเร็วๆ
นี่ไงโจนี่เอ็นแชนสกอร์
เฮ้ยนี่ไงยังไม่ได้ดูเลย
มันเลื่อนดูได้มันเลื่อนดูได้
หนี
อ๋อ เสียงเข้าแล้วใน stream
โอ้นี่เหรอ
เจนี่เจนี่ กดมาดูดิสักค่าตอนอะไรมั่ง
เอ้าทำไมค้างเดี๋ยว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 
ไม่เอาดิปาล์ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนีหนีหลุดแล้วออกเกมหนีไปเลย
เดี๋ยวคือมึง drop score มึงไม่แบ่งกันนี่นะ สกอร์อะไรวะพี่ สกอร์อะไรวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เจนี่เจนี่แรงแรงเจ็ดอันใหม่
โอ้ rank เจ็ดอันใหม่นี่
สกอร์ไลท์
พี่
ไลท์ไลท์อะไรอ่ะ
พี่
เจนี่เจนี่มาอะไรวะเจนี่ของส่วนไหนวะ
มันต้อง คือคือมันไม่เนียนพี่
ส่วนกางเกงมั้ง
คือมันไม่เนียน
กดให้เพื่อนดูดิ
ไหน
โอ้มันค้างอยู่ จะรีบไปไหนกันเนี่ย
หิวตังค์ไอ้พวกไอ้ไอ้ไอ้พวกคนจน
คนจนมันก็หิวก็หาได้พี่
User joined your channel.
มึงก็จนไปไอ้เหี้ย
ไม่เอา
หมวกกางเกง
เจนี่ อ่าหมวกกางเกงได้อยู่ได้อยู่กางเกง
เออพี่จะไปไปดิเยอะ
สิบสอง
เดี๋ยวลองเข้าไปดูหน่อยดิว่ามันได้ไหม
ไม่ว่าดีครับ
สิบห้าน่าจะได้อยู่ตอน
พี่สไปซ์ครับพี่สไปซ์
สามอ่ะ
เล่นเกม
จริงเหรอ
พี่สไปซ์มึงไปพูดไกลไหมทำไมพี่มึงเอามาใกล้ๆไหมดิ
พี่
พี่พูดใกล้แล้ว
มึงโอ๊ยอมไปเลยพี่
เออวันนี้มือ
อ๋อหนึ่งคนดูอยู่ขนาดนี้ดูได้ไหม
ต้องงั้นดิวะ อยู่ได้ใช่ไหม
ดูได้
ไม่กระตุกนะ
ไม่ไม่กระตุก
อะไรอ่ะกางเกงเหรอ
ว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะพี่ขอพูดตรงๆนะ
ว่า
อยากกับผู้หญิงไม่ขนาดนี้เลย
เดี๋ยวนะ คือเสียงเสียงมันเข้าอะไรนี้ใช่ไหม
เข้าหมดอะเฮียใครพูดที่อะไร
โอ้โห
เนี่ยเวลากูจะอัดแบบว่าเออแบบว่ายังไงนะพวกชอบกบชอบกบเกลื่อนความผิดว่าผมไม่ได้พูดพี่อย่างเงี้ย
ไม่ได้แล้ว
สิบสองเลยเหรอ
เนี่ยเสียงคุณปาหัวเราะเลย
ได้อยู่
อะไรวะพี่น็อตมัน
สกอร์
อันนี้เสียครั้งเดียวตลอดชีพเอาไอดีมา คือพี่กูมีแล้ว
มันสกอร์มือเท้าไม่ใช่เหรอไอ้มันสกอร์สำคัญไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มันขี้เหร่
สำคัญ
หมวกกางเกง
เออหมวกกางเกง
ห้าเอ็มบ้า
ไอ้เย็ดคือจะเข้า arena ไปแม่งก็ไม่มีคน
แต่ส่วนมากถ้าเป็นหมวกหมวกกางเกงถ้าเป็นซับติกเขาจะยัดไอเอ็นตู
พี่เมย์
อะไร
ลงเลทกันอยู่
ลงเลทอะไรเหรอ
ไปสืบถามราคามา
สามราคา เอ็มอ่ะ
ลงเลทอะไรนิวนิวลงกับไอ้นั่นเหรอ
นี่ลงกับซอรี่เบบี้
เออ
อืมเราส่งมาซอรี่เบบี้อ่ะ
โอ้กูไม่ได้อยากจะฆ่าซอรี่เบบี้หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องอ๋อน้องนิวเนี่ยอ๋อลงลงนี่การ์เดนเทีย
มาได้เวลาเราแล้ว
คือไม่ลงมาสักเรือสักทีวะ
มามา
ก็รอไง
เอเดสองไหมหรือหรือมึงลงอยู่ หรือมึงลงกันอยู่หรือว่ากูตกข่าวใช่ไหมเนี่ย
เอฟกับวิน
คือไม่สองคนนี่คืออะไร
อย่าไปรู้มันนะไหมพี่
ถ้าคนไม่พอด้วยไอ้คนมันเต็มด้วยไงถ้างั้นก็จะเต็ม
เอ อเอาเอาออกแล้วไอ้นี่มา เอาเม
ไม่เป็นไร
เอาเมกับ
อืม
คุณมาดีกว่ามันมันไม่เข้าเรือ
โอ้โห น้ำตาจะไหล
พีเอสก็ไม่เข้า
ใครไม่เข้าเรือ
แบมกับนี่แหละ
เล่นไก่ เอ็ม
เออ วี ไอ พี ไม่มีอีก โอ้จบจบจบ
จบใครเป็นคนรับเขามาวะ
เขาเต็มนะ
ไม่ใช่กูอะคนนึง
อ่ะยิบหาย
แบมนี่เขาเข้ามานานแล้วใช่ปะวะ
อ่าใช่ ก็ปกติไอ้ไอ้วุ้นมันเล่นตัวแบมไอ้นี่นี่แล้วพอมันเล่นเซดอมแล้วมันได้ให้น้องมันเล่นมั้ง
อ่า
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็เอ็มเอ็มใช่ไหมชื่อเอ็มใช่ไหม
โอ้แต่มันก็เขาใช้อยู่ดีพี่
เอ็ม
ดูมานี่นี่
เอ็มอีกคนนี่เอ็มเป็นคนเอ็มเป็นคนมาบอกอะไรนะขอเขาคิวด้วยสิเออแล้ววุ้นเส้นบอกเข้ามาเลยจ้าวุ้นเส้นก็บอกเข้ามาเลย
เถอะคิวกูได้เสรีเนี่ย
สองคนนี้ก็ไม่ลงใช่ไหมเนี่ยขอเตะนะ
นั่นอาร์ตไม่เหรอ
สองคนไม่ลงเรือ
พี่เมย์
อะไร
ยังไม่ทันขึ้นเรือ
เสรีอยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อ
ไปมาพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวกูก็ไปติ๊กนี่แล้วว่าให้ผู้สมัครเข้าใหม่สามารถเข้าเข้าเข้ากิวเราได้เลย
โอ้โหกิวเสรีนี่หว่า
สุมา
ไอสัตว์
ของในคลังกิวนี่ต้องปิดแดงทุกช่องเลยใช่ไหมเนี่ย
ปิดแล้วปิดแล้วเฮียปิดแล้วก็ไม่รอด
ปิดแล้วมีแต่ผู้ดูแลเก็บได้อย่างเดียว
สกอร์ใหม่มือเท้าแล้วมันตกเหลือเหลือ สิบเอ็ม แล้วเนี่ยไอเจอนี่นี่ไม่น่าจะรอดว่ะ
เจนนี่นี่ผมว่า
ห้าเอ็ม
เออทหารนี่มันเหลือขี้แล้วลงเก้าคนเมื่อกี้
อาจจะไม่ถึงก็ได้
ไม่รู้ว่าต้อง
เมื่อกี้
โค้งไปดูดิว่าเท่าไหร่
ส่วน
ใช่ไหม
ชิปราคาไว้
เออชิปราคา
ทิ้งราคาไว้อีกแล้ว
ราคาไว้
โอ้มีคนดูตั้งคนตั้งสามคนเนี่ย
เย็ดเช่ใครหลงเข้ามาดูวะ
มีผมคนหนึ่งอ่ะ
ดูกันเองใช่ไหม
มีสองคนเดี๋ยวสองคนว่าอ่าไลฟ์อยู่ดิตันนี่แหละลงเลทเฉยๆก็หลักอยากไลฟ์กูก็ลงเอ๊ะ
สี่คนแล้วสี่คนแล้ว
เอาเดี๋ยวนี้ไม่เปิดให้เกมมีตัดไลฟ์แล้วเหรอ
บ้าบอกกูไลฟ์ยูทูบบักคำ
เข้าไปดูไอ้พวกเราเองหมดเลย
อ๋อมีคนกันเองไง
ดูกันเองนะ
แชร์ลงเฟซแชร์ลงเฟซ
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
แชร์ลงเฟซ
เอ้าใครใครใจกล้าหน้าหน้าด้านหน้ากลุ่มเลยอะคาเดมี่ไอ้สัสบอกไว้ลงวีตัสแบบเถื่อนๆคุยเหยแม่วีตัสเถื่อน
เถื่อนๆใช่ไหม
เดี๋ยวเฮ้ยเผื่อมีแบบว่าเฮ้ยนี่กิวกิวนี้แม่งใช่ป่ะเฮ้ยเดี๋ยวกูไปอยู่กิวนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย
เอาในความคิดพี่คนเดียวไม่ใช่
เอาไม่รู้
โอ้ยไม่เนี่ย
มึงไม่ลองหน่อย
กิวนี้อีกแล้วเหรอ
กิวนี้อีกแล้วเหรอวะมึงมึงมึงมาบ่อยกันไปเปล่าวะอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ยโหลดดันก็นาน
พี่เมย์มึงรู้เนี่ยกิวนี้มีคนละเมอด้วย
ฮะกูไงไอ้เหี้ยมึงทำไปเล่นไปสี่คนแล้วนะ
สี่คนพวกเดียวกันเองหมดเลย
คนในกิวอ่ะพี่
เฮ้ย
ห้าคนแล้วห้าคนแล้ว
เอาไปโพสในกลุ่มดีเหี้ย
มี มีผมคนหนึ่งล้วน
เฮ้ยโพสในกลุ่มดีเนี่ยไม่ไม่ได้นะ
โอ้โห
ยกมือหมดพวกเดียวกันเองหมดเลย
ในกลุ่มเลยว่าใครอะไรนะใครว่างครับใครที่ไม่ได้เล่นเกมมึงก็มาดูกูเล่น
เอ้า
แต่แม่งโหลดดันช้าจริงนะ
อืม
อ๋อพับจอด้วยทันทีเห็นบอกลง
โอ้
บอกให้กูลงไปดูยูทูบ
เออเอาเอาไปกลุ่มเลยพี่โพสไปโพสนะ
โอ้เอาจริงเหรอ
ไม่ได้โพสแต่ว่าให้ลงไปดูไม่ใช่เหรอ
เนี่ยมึงไม่โพสอ่ะพี่ไม่ไม่พี่มึงต้องโพสอ่ะ
พี่พี่ใจกล้าเปล่าพี่เจม
เออเอ้ยพี่ไม่ต้องกลัวเนี่ยมีแต่มีแต่ตัวละครกูแหละไอ้เหี้ยใครอะไรกูก็มา
มาร์คมาร์ค
พี่กล้าโพสเลทยี่สิบสี่แล้วพี่
มาร์คมา
โอ้ยมาเลยยี่สิบสี่
ๆโหลโหล
มาร์คเอ้ย
แอดได้ไหมเนี่ย
แอดได้เลย
แอดได้แอดได้
มาร์คเอ้ยเอาเกาะด้วยมาร์คเอ้ย
เออมักลงอยู่พี่ เอาจบตอนนี้ก่อนมาไม่เอาเกาะ
ไอ้เหี้ยกูจนไม่กล้าพูดเลยเหี้ยเสียงมันสะท้อนว่ะ
เอาพี่ก็ปิดเสียงไว้ดิปะโถเนี่ย บ้าเนี่ยได้ดูไว้ว่าไอตัวเฮิร์กกูอะ skill มันมีที่ไหน
ปิดปิดปิดเสียง YouTube ใช่ไหม
เออ
เออ
จะได้รู้ว่า
มึงคุยกันจะรู้เรื่องไหมล่ะ
ไอ skill ไอ skill เฮิร์กกูเนี่ย มันมีที่ไหนมันไม่มีเลย skill อะ
ลงเทอร์มินัสกันไปแล้วใช่ไหม
ยัง
ยังครับ
ยังครับ
สองรอเฮียซีซั่นสอง
รอเฮีย
รอเฮียนะโอเค
แล้วก็ตีเต็มแล้วด้วย
แล้วก็เอางี้สองสองสองตี้ไอ้สัตว์
นะของใหม่แม่ทัวร์
อะไรทัวร์นาเมนต์
เอ้า
อ้าวทัวร์นาเมนต์
ทัวร์นาเมนต์
อีกสิบห้า
ทัวร์นาเมนต์มั้งเล่นมาแล้วเข้าแล้วเข้ารอบสุดท้ายแล้วก็ตกรอบ
อ้าวชิบหายเฮียจบนี่เดี๋ยวขอไปทัวร์แล้วกัน
ผมก็ว่างั้นแหละพี่
พี่เมย์
อะไร
ไอปีฟีนิกซ์
เออ
โต้นี่ใครวะโปสิบห้าเลยเฮลมอน
โอ้ปีฟินิกโซ่ใช่ไหม
เออ
เอ้ยเพื่อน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 กันสนิทกัน
เย็ดแค่
สนิทกันสนิทกัน
อันนี้มันชนะมันได้
โอ้
แพ้รอบสุดท้าย
ก็ก็เออก็ไอไอ้นั่นไงสามสิบห้าสิบอ่ะ
โอ้โห
ชีเลียใช่ไหม
คันหลอกพิลล่าลอยมาโปสิบห้ามันวิ่งไปเก็บพิลล่าแล้วปลาอย่างเดียว
เงียบ
ทำหาเลยเลย
ไม่มีใคร
ใช่ไหม
ทักทึกมาเลย
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็น
บอกบอกพี่มึงก็ทักกูบ้าง ของกูขายถูกอยู่หรอก
พี่อู๋ไปเปลี่ยนกล้ามใส่ เปลี่ยนกล้ามใส่ไอ้แชทแชทเมย์
เฮ้ยพี่มันต้องมันต้องแชร์ดิพี่มันต้องแชร์ดิพี่ไม่แชร์อะ
แชร์เพจร้านเลยพี่อู๋
เออ
เพจร้านต้มตำ
เนี่ยพี่เมย์ถ้าพี่อยากให้แชร์
เออ
อ๋ออันนี้นี่ร้านแคดดี้
ไม่ไม่พี่เฮ้ยมาร์คกูโพสต์ลงหน้าเฟซแล้วมึงไปแชร์ไว้ไอ้เหี้ย
อ่า
อ้าวแชร์ไปเลยแชร์ไปเลยใครเล่นวินไม่เล่นวินเดี๋ยวก็รู้เองแหละ
มาดูความอัปยศนะ
ดูความ
เออ
ชิบหายของกิวอ่ะไอ้เหี้ยบอกเขาว่าเออกิวดีเด่นไง
ไปทำเลย
พี่น็อตแกก็ชอบทำ
มันเลี้ยงปีศาจครับบอกไปเลย
พี่แกเขาปิดไมค์ไม่ใช่เหรอลงคนเดียว
อ่าโอ้ยแกโซโล่แกก็ปิดไหม
อันนี้มันรอบพาแล้วนะ เอ้ยผิดไปเดี๋ยวก่อน
มากมันไม่เออก็ดีเออเออมันไม่ค่อยบัฟคนเลือดน้อยฮะ
โอ้ยเหี้ยลูซี่ใส่คีดาเมจเวลห้า
เวลห้าเท่านั้นพี่อารีนามันไม่ส่งผล
โอ้อ่ะเห็นแล้วอยากได้
เอ้าไอ้เหี้ยแทงวืด
อย่างนี้น่าไรอ่ะ
หากิวอยู่ครับ อืมหาคิวอยู่เหรอ
มาดูพี่เมย์อันติเวิร์ด
ลง ตีมืดลงไลฟ์สตรีม
เฮียกูเห็นด้วย
ทีทีนี้ชัดไอ้เหี้ยทีนี้เสือกชัดไง
แต่พออย่างเงี้ยจะรู้ใครว่า
เออทีเนี้ยชัดเลยแบบภาพไม่กระตุกชัดเหี้ย
โอ้ย ดีด้วย
มันดูแล้วไม่กระตุกใช่ไหมปรับเป็นเจ็ดปรับเป็นเจ็ดร้อยใช่ไหมแสดงว่าไม่มีค่อยมีคนแย่งอัพโหลดมีแต่คนแย่งดาวน์โหลด
ถ้าเกมมันก็มีนิดหน่อยเองดาวน์โหลด
ตูม
ไอ้เฮียล้ม
แต่
แน่นอน
ถ้าเป็นถ้าเป็นบ้านผมนะพี่อย่าว่างั้นว่างี้เลยต้อง stream ผ่านมือถืออะ
ไหวเหรอ
ไหวครับไหวไอ้มือถือมันให้อัพโหลดมา ยี่สิบกิกอะ
อ๋อ
ดีจัง
พี่เมย์
พี่อู๋ใส่ชั้นในสีชมพูเหรอ
พี่เมย์
ทำไมมองเห็นข้างหลังพี่อู๋กล้องแล้วมันชั้นในสีชมพูวะ
อะไรอ่ะ
เสียงใน stream มันเบาไปอ่ะพี่ มันไม่ได้ยินเสียงเลยอะ
ไม่กูเหรอ
ใช่ เสียงไม่ทุกคนอ่ะ มันเบาอ่ะ
ก็ดีออก
คือกูต้อง boost Garena อัดหูเข้าไปใช่ไหมให้มันเป็นอย่างนี้แหละ
เอ้ยมันต้องเสียงดังกว่านี้หน่อย มันจะแบบฟังชัดเจน
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
เจนเลยไอเสียงด่ากันเลย
ชัดเจน
ก็ไม่เบานะก็โอเคอยู่
โอ้โห เย็ดพี่อูขาดขาดกัน ศูนย์จุดหนึ่ง
เคได้แค่เจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห สถิติไม่ขึ้น
ไม่ได้เลย
ได้หกได้ได้ที่หกสิบเปอร์เซ็นต์เอง
ขาดได้ที่โหลวะ
กู
อืม
อะไร
อานูมา
ไม่
ยาก
ไม่ใช่ค่าละกันนะคนนึงไง
ธนูมันยิงยากพี่เล่นคอสกัน
ว้าวทำไมกูกดเข้า arena ไม่ได้เอ้ย deathmatch ไม่ได้วะเนี่ย
อ้าวใครเข้ามาเล่น
ลงทัวร์นาเมนต์
เขาทัวร์หรือเปล่า
เออ
ล็อกเขาล็อกชื่อ
ถอดของนะครับ
อ้าวเราเข้า
ไม่ไอ้นี่มัน
ไอ้นี่ไหม
ไม่มีมันไม่มีแสงให้กดเลย
อ่ามันไปรอหน้าคังกิวแล้ว
เดี๋ยวกูไอ้นี่ก่อนนะครับ ไปรอทัวร์นะ
จะรอทัวร์แล้วกัน
เป็นอะไรกับทัวร์เนี่ย
ขายเราลงไม่ได้
ลืมถอดของไงไม่ได้ไป
ไปรอทำไมก็เจอคน
พี่ถอดมาแล้ว
นี่นิวไปซีเอสนู้นเป็นอย่างนี้ปะเนี่ยชัวร์เนี่ย
ไม่
ไม่เป็นหรอก
อยู่อยู่นู่นนี่หนูเป็นคนสง่าราศีเงียบ
ทำไมเมืองทำไมเมืองสามผม
เขาเรียกแอป
ทำไมเมืองสามผมหิมะไม่ตกอ่ะ
เอ้ยมันตกนะเว้ย
มันหิมะไม่ตกนะ
ตกนะเว้ย
ของเมย์อะตกเว้ยแต่ของขอดูของพี่อ่ะมันไม่ตกเว้ย
เอ้ยมันตกแค่ละอองนิดเดียว
ของพี่มันสว่างจ้าเป็นกลางวันเลยนะ
อ้าวมันจ้ามากนะเกิน
จ้าเหลือเกิน
มันช่างจ้าเหลือเกิน เย็ดเป็ด
โอ้โอ้แหลกแหลก
โอ้เหี้ยแจ็ค
อ๋อ มันไม่มีใครกระซิบกระซิบมาเลย
เหี้ยแจ็คมึงพากูมาแช่อะไรวะเนี่ยแช่เยี่ยวคนอื่นเหรอ
โอ้แหลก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 
สอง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 
สองสองยังแหลกอ่ะ
โอ้แปดแปดก็ได้แปดแปด
ส
เดมอนด็อกกดเดมอนด็อกกด
สปาร์ต้ากดไหมเหรอ
มาริโออยู่นี่เว้ย
ชื่ออะไร
มันไม่อยู่ได้ไงก็คิวมันเนี่ยจะนั่น
คูคูวาอะไรสักอย่างอ่ะอืมเป็นคนกดกิลสปาร์ต้า
ถอดสโนว์ออก What the fuck
อะไรคือ defense แค่นั้นวะ
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว defense กูไม่ใช่หมื่นห้าไอ้สัสไอ้เหี้ย
เซ็กจัดลงแล้วสินนะ
เฮ้ย
นี่ไงคอสกันนี่ไง
ไม่ต้องกลัวพี่ไม่ต้องกลัวเนี่ยเนี่ยผมเนี่ยผมเนี่ยทีเด็ดพี่ไปกลัวพี่ไปกลัวผมเหอะดีกว่าไม่กลัวคนอื่น กลัวว่าอยู่
เจอเมย์อยู่แล้วไง
เดี๋ยวกลัวเดี๋ยวกลัวว่าอยู่ทีมเดียวกันแล้วพาแล้วพาแพ้ไม่ใช่อะไรหรอก
เดี๋ยวนะไอ้ฮากิลงคอมเมนต์ไงวะลืมจับจับใช่ไหม
พี่ไอ้ดอน
ไม่อยากเจอเลย
ดอนที่ขวาดอนที่ขวาเกียน
เออมันเกรียนแต่ว่า stamina มันใช้เยอะอ้าวไกด์ไตเติ้ลม่วงแล้วอ๋อนานแล้วนี่หว่า
ไกด์น้องรักพี่มี plan
อย่ายิงกันนะไก
ไตเติ้ลสีทองว่ะน้อง
ด์ อย่ายิงกันนะไกด์
เราไปลำบากกันไหมน้องเราไปลำบากกันไหม
อิลูคูไงอิลูคู
ลูกกูเหรอยากไป
อืมฮันูไกด์จะยัดสกอร์อะไรวะเนี่ยอิมเราจัดเมนมา
<laughs> เย็ดเป็ด
งงไอ้ต้นคิดว่านี่มันแต่งยังไงให้มันเต็มขนาดนี้วะ
เค
มันแต่งเขาแต่งกันดี
แต่งอัตโนมัติพี่อยู่เวลามันทำกิจกรรมเสร็จ
เนี่ยมันโคตรสวยเลยนะ
คือถ้าสวยจะสวยกว่านี้ถ้ามีไอริบบิ้นสีทองทองหรือว่ากันแดงๆพันรอบต้น
อ่ะพี่อยู่
มันต้องมีดาวอยู่บน
พี่อู
ใช่ไหม
พี่อยู่พี่ถ่ายเรามาถ่ายรูปกัน
แม่งรักแห่งสยามเลยใช่ไหม
ตัวละครจริงๆไง
โกงตูดให้ด้วยดูดูดูมัน
โกงตูดไอ้สัตว์
โอ้โหโอ้โห
ต้องถ่ายรูปดิวะเดี๋ยวเดี๋ยวหาหาคนเป็นตากล้องนี่พี่เจมส์หามุมดิ
เดี๋ยวกูไม่ได้ปรับภาพชัด
เออ
เอ้ยไม่ปรับชัดว่าผมก็ปัดไอ้นี่เหมือนกันกากากใครชัดใครชัด
ทำไมลงทัวร์ไม่ได้
ใครชัดถ่ายรูปดิ
สโนว์ยังครับ
ถอดสโนว์เลย
ออฟฟิศอ่ะ
ถอดหมดแล้ว
อะไรเนี่ยพี่
balance ไม่ถึงเหรอ
เฮ้ย
ตลกแล้ว
ทำไมผมกดเข้าทัวร์นาเมนต์ไม่ได้อะมัน
พี่เมย์
อะไร
ใช่ใช่
ผาดเมื่อวานหายป่ะ
อ๋อ ออกเข้าใหม่ครับ
ตอนนี้ไอ้นิวมันขายไม่ออกหายป่ะของผมอ่ะ เจ็ด เอ็ม
ไกด์ต้องถามใจไกด์ก่อน
ใจผมนะ
อยากหารไหม
ไม่อยากครับ
ไม่อยากก็เอาไป
อาจารย์ไป
เอาไปเถอะ
อะไรวะรีซิลเลอร์ แอล เหรอ
เออไปนั่งกางเกงในโพอ่ะ
โอ้กระโปรงมันปิดไม่มิดเลย
กูขอกูขอแค่อย่างเดียวไอ้สัตว์ถ้าไม่หารแล้วมึงเอาตังค์ไปทำของนะเว้ยไม่ใช่ว่าไม่หารแล้วมึงเอาตังค์ไปขายนี่กูโกรธเลยนะ
มันต้องกลัวพี่ ผมเอา
ตังค์ไปใช้หนี้
ไปคืนหนี้พี่อู๋
ตังค์ไปคืนหนี้สัตว์
พี่โอหนูขายไม่ออกคือไม่มีตังค์นั่นคือเรื่องจริง
อะไรเหรอ
ขายผ่านมือไม่ออก
อีกกี่นาทีอะพี่
โอ้โหพี่เจมส์
อ่า
อย่างนี้เลยนะพี่
ไม่ได้
อย่างนี้เลยนะ
ไม่ได้ก็เดินหนีก็ได้งั้น
เออ
โอเคโอเค
เนี่ยคือมึงบอกว่ามึงจะเดินหนีแล้วแต่มึงไม่ไม่เดินไงไม่เดินไงพี่ไม่ได้เหรอวะอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยปรับมุมกล้องยังไม่เห็นยอดว่ะ
เออว่ะมันต้องยังไงวะ
ยอดต้นคริสต์มาส
กดคลิกซ้ายคลิกซ้ายเลื่อนๆไปก็ได้
เอ้ยลองใช้นี่ดูดีกว่านะ screenshot อะ
มาร์คโชว์ทำไม
เออ พี่โอ้อย่าเพิ่งใช้ตอนนี้นะระวังออกมาแล้ว มันจะเป็นโหมดโหมดอะไรโหมดคีย์บอร์ดแล้วเราก็จะคลิกไม่ได้ระวังนะแล้วจะลงทัวร์แล้วเนี่ย
ใช่
แล้วพี่ก็ต้องมาเสียเวลา ไม่คือถ้าเกิดว่าพี่ยังไม่กดชัตเตอร์ก็ยังโอเคยังไม่เป็นไร
กดปิดเอามาก่อนกดปิดเอามาก่อน
ปิดยังไงอะ
คือเราทำอะไรกันไม่ได้พี่
เออ
อ๋อเรามานั่งรอทัวร์แล้วก็ถ่ายรูป
อะไรหนา
โอเคโอเค
เนี่ย
ซ้ายได้ไหมนะ
ไม่ใช่เฮียอะไรนะเว้ยหมา
ได้ได้ได้
หมาแย่งซีนกูไอ้เฮียคือแบบอย่างเงี้ยแล้วก็เต็มกูเลย
ไอหมาที่มันเดินมาเดินแปะหน้านะมาเดินมองหน้าเรื่อยๆ
หมาไอ้นิวนี่แหละชิบหาย
เราแล้วอ่ะเราเสียใจมาก
อะไรอะพี่
ขำแล้วพี่โอ
เย้เริ่มเจมส์มือ
อ๋อไปดูนั่นนะ
เห็นแล้ว
อะไรวะ
สโมกกี้ไหมสโมกกี้ไบเลยเย็ดเป็ด
เย็ดเค
บอกว่านี่ไง
ถูกกันนะมันเป็นเหมือนในไอ้ตัวอิง
เอ็มไม่เงา
มันไม่ใช่ไม่ใช่ Echoing พี่มันคือเวลบาลานซ์ที่อัปเกรด
ว่ามันน่าจะถูกนะเพราะว่าคนน่าจะไปใส่แบบผสมกันเยอะ
อ๋อก็โค้ดมันไม่ยังไม่มาเฮียโค้ดยังไม่มามันใส่ไอ้ปลาฮาสามชิ้นแล้วก็ไปใส่ไอ้นั่นสามชิ้นไง
มันได้ damage เยอะกว่านี้
มันยังไม่ได้
ใส่บาฮาใช่ไหมมันจะมีไอ้ damage เนี่ย
มันมันจะได้ damage เพิ่มใครใส่เรจิน่าหรือเทอร์มินาตอนนี้ก็เสียเปรียบไป
damage เป็นแค่ตัวเลข
จริงเหรอพี่
อยู่ที่ความไวกับคีเท่านั้น
จริงอ่ะ
ลักลาฟาด้ายังไม่มามันก็ใส่ผสมกันไม่ได้
คือพี่พูดถึงความเร็วไง
ใช่ลาฟาด้าไม่มา
อืมผสมกันก็ไม่ได้เหมือนเดิม
ใช่ใส่ไปก็เท่านั้น กอมันเลย เออน่ะ เป็นฟอนต์เอ็กโคอิงยังราคายังได้อยู่อะ
สามนาทีฮะ
สองนั่นแหละ
เนี่ยพี่อู๋ไว้ stream Overwatch เราแล้วอีสาน
โอ้แก๊งชายชุดดำแล้วแต่สามคน
เอาฮาเลยฮะ
แก๊งชายชุดด
อ่าโบบะ อันนี้ไอไอ
วันนี้พจน์ไม่อยู่ด้วยโอวัตได้เลยเนี่ย
ไอคนใส่หมวกนี่คือใครวะลืมกูลืมชื่อละชื่ออะไรนะ
คุณปาล์ม
มอสเอ้ยไม่เออพี่ปาล์มอ่ะมันแต่งตัวคล้ายๆกับไอตัวสูงๆอ่ะมอสก้าหรือเปล่าวะ
ไอตัว
พี่อู๋ ช่วงนี้ต้องขี้เกียจไม่ได้แล้ว
วอดก้า
ก็แก๊งสีขาวเหมือนกันด้วย
จ้ะ
เฮ้ยพี่ตามีชุดแฟร์ด้วยอะคุณโห
ก็ไม่ได้กู้อีกสองสตังค์
มันเป็นตำนานแล้ว
พี่ไอตัวเฮิร์กไม่ซื้อ
เป็นตำนานใช่ไหม ตา
สีขาวสีขาวมานั่งฝั่งนี้สีดำมานั่งฝั่งนู้น
นั่นน่ะสีไปย้อมสีแดงกันหมดหัวใจอ่ะ
เย็ดแม่แล้วใส่เหมือนกันด้วยนะ
อะไร
เฮีย
ลูกพี่อู๋
กันมานาน
ปะทาก
ไม่เจอกันมานานใช่ไหม
พากกันมานานโอ้ทอด
สองนาที
โอ้มาขี้เกียจไม่ได้แล้วพี่
ถ้ามันรวมเฮียหัวด้วยนะ มันจะเหลือกิวเราเล่นอยู่กี่คนเอานะก่อนสองสี่หกแปดสิบ สิบเอ็ดสิบสองคน
เอริน่านี่ใคร
เหลือแค่สิบสองคน
สิบห้า เอ็ม เลยเหรอ
อะไรสิบห้า เอ็ม
จอนี่ขายสิบห้า เอ็ม
เวอร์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 
สิบห้า
มึงมีกดจิ๊บไหมล่ะ
อ๋อหมวกกางเกงเหรอก็ ราคาก็อย่างนั้นแหละ
อะไรวะไม่พูดก็ได้ยินความรู้สึกนายเพื่อน
จริงดิ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
โอ้ยมาร์คมึงมึงใส่ชุดริปเปอร์
อะไรวะ งงเลย
เอาไม่ลงเอามาร์กลงมาแล้ว
ดีเลยกี่วิ
มันลงมาแล้ว
ไม่ถึงสงกรานต์เลย
มัน เท่าไหร่นิวจะได้หารกันถูกๆกัน
ริปเปอร์
อะไรเหรอ
เก้า เอ็ม ไม่คนละ เอ็ม
พูดถึงอะไรพูดถึงอะไร
กู้อีกสองอย่างพี่ขี้เกียจไม่ได้แล้ว
เทอร์มินัสเลเวลห้า
สิบสองไปเลยก็ได้ป่ะสิบสิบสอง
อ้าวพี่ปาล์ม
สปีดเลเวลห้าเทอร์มินัส
โอ้โหมันถูกขนาดนี้เลยเหรอ
อีกนาทีหนึ่งอะไรครับ
เอาวะพี่
ทำไมพี่ปาล์มดวงดีไงวันนี้สกอร์ติดนะพอยังมา drop ของ
เนี่ยเนี่ยผิวผิวดูพี่
ติดตัวพี่
ติดทั้งสองใบแล้ววันนี้
ผมอย่างนี้เลยอ่ะ
เออพี่เอาให้
ผมอย่างนี้เลยพี่
พี่เอามาให้มาห้า เอ็ม อย่ามาเอาไปเปลี่ยนเอง
ติดตัว
ขายไปเลยสิบสาม
กำไรแค่สอง เอ็ม อ่ะ
เฮ้ย
เออมันติดตัวมา
กูก็ตกใจนึกว่าเทอร์มินัสหัวเหรอเฮ้ยหัวเหรอมาร์ค
เออ
เท่าไหร่น้องเท่าไหร่
ห้า เอ็ม มาร์กบอกเอาส่งของให้มาร์กเปลี่ยนแค่นั้นแหละ
ขายมันอ่อนแอ
มันได้กำไร
เดี๋ยวนะ
เอ็มอะ
ห้า เอ็ม เหรอ
เออ
ซี เอ็ม
บวกรวมค่าเปลี่ยนไหม
เออ
เออเออ
เอาเอาไปเอาไปมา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  ห้า เอ็ม นี่แปะนะ
เฮ้ยทัวร์นาเมนต์จะเริ่มแล้วพี่ทีหลังก็ได้
โอ้โห พี่
ทัวร์นาเมนต์จะเริ่มแล้ว
ไกลอีก
เออทีหลังเอ้ยมึงแปะกันได้เฮียคนในกิว
มาเชื่อพี่นะมึงได้ปุ๊บนะ
อันพี่มีสอง เอ็ม แล้วพี่ค่อยเอามาให้มาร์กแล้วกัน
เฮ้ย
มาร์กไม่มีตังค์เปลี่ยนเหมือนกัน
กติกาคือใครอ่ะ
กติไก่อ่ะ
ไม่มาร์กไม่มีตังค์เปลี่ยนตอนนี้
เทพ
เอาให้
เก่ามา
เนี่ยเห็นชื่อไอ้ไอ้อลิชาดำๆไหมไอ้อะไรนะสเว่นเนี่ยสเว่นเนี่ยไอสัตว์แม่งถ้าเติมแอดไปข้างหน้านี่กูนี่เคืองเลยนะไอเติมเลขหนึ่งอะเข้าไปข้างหน้าไอ้เหี้ยโดแม่งโดของในกิวกูไอสัตว์
ใคร
ไอ้นี่ไงอลิชาไงชื่อมันคล้ายๆไง
เจอะ
หนีไปสร้างอีกตัวหนึ่ง
มีการอ่อยว่ะ
ดูหน้ามันมีเล็กมีเล็กกำเดาไหลด้วย
โดนผัวซ้อมเฮีย
ตั้งล้อม
อืม
อ้าวไอ้เหี้ย
โฮสอ่ะ
โฮสอ่ะ
ทำไมดิวเป็น host บ่อยจัง
เออ
ไม่ไงคือเวลา
ไม่เคยเป็น host เลยเนี่ย
เฮ้ยไม่ไม่กำลังรอผู้เล่น host ไม่ใช่ host
ไอไอถ้าเน็ตถ้าเน็ตเราดีไอก่อนเราสมัครมันจะบอกว่าคุณต้องการเป็น host อะไรหรือเปล่ากดใช่ไม่ใช่ไงผมกดใช่เลยนะเพราะผมมาร้านเกมใช่ฮะมันคือเราจะได้เป็น host
เฮ้ยไม่เห็นมันมีให้กดตรงไหนวะ
ผมก็กดยืนยันตลอด
ยืนยันนะเราได้เป็น host นะดูดิ
พี่อู
ผมพลาด
เนี่ยพี่เห็นไหมผมมาก่อนอ่ะผมได้เป็น host อ่ะ
ผมเห็นร้านร้านร้านเน็ตที่รังสิตเลย
เย็ดเคกูคู่กับอาร์ตี้ว่ะอาร์ตี้แม่งหลินด้วยไอ้สัตว์
อยู่กับฟิโอน่าตัวดำอ่ะใครวะ
ไอ้วันเนี้ย
กับมีไอกับเพิร์ชุดม่วงม่วงม่วงเหลืองนะ
อ๋อ
ใครวะเนี่ย
อ๋ออ๋อฮิบริ
ไอ้
โหม่วงเหลืองฮิบริฮิบริ
ม่วงเหลืองฮิบริฮิบริ
หัวเขียวเออใช่ไหมวะเออ
ฮิบริแล้วแหละ
มีอีวีเคียวกับฮากิกูพึ่งใครได้
มันเล่น
ดาบดาบอามาเกดอน
โอ้
พึ่งใครได้บ้าง
เราเนี่ยแอดหนึ่งว่าเนี่ย
ใครชนะผ่านนี่โคตรดวงดีอ่ะชนะผ่านหนึ่งคน
ดวงมันทำด้วยอะไร
ยืนดูด
คือว่ามันเจออีวีเคียวกับฮากิด้วย
อ๋ออยากกดยาได้เลย
แบบไม่โอเค
เราเมนนี่อยากกดยาได้
บอกตรงถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์อยากเปลี่ยนอาร์อยากเปลี่ยนอาร์ไอเป็นเลือดสำรองมากเลยโคโรนาส่วนตัว คือแม่ง
ดีแหละทำแบบนั้น
เอ้ยดีนะคืออย่างน้อยผมก็ไม่ใช้แวร์วูพาวไม่ว่าจะ พี เค ที่อะไรก็ตามถือว่าผมต่อให้
เฮ้ยเจอเจอเจอน้องวุ้นจ้ะ
วุ้นจ่านี่ใครวะ
อ๋อ พี่พี่อู
โอ้โหโดนคานหลอกหมัดรัวๆแล้วดิวหนีไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
ค่อยคุย
คือไม่มาช่วยเลยนะต้องติงมากค่ะ
เล่นดีก่อนแล้วกู
มันเห็นว่าไอ้เฮียนี่เก่งไงเลยวิ่งไป
คือต้องติงมากเลยแบบ
จากเขา
มันรู้ไงว่านิวเก่งอ่ะมันเลยวิ่งไปซัดนิวก่อน
ไอ้เชื่อนาลีน่านะ
<laughs>
เอ้ยมีแววชนะแล้วมาอย่างนี้ละ
โอ้โห แบบคือทีมผมยืนฟรีไว้พี่
ไม่เป็นไรน้อง
เลยยืนโดนตีฟรี
วันนี้พี่ขอ
ปล่อยตัวว่าง ปล่อยตัวว่าง แต่ผมเก็บหมดเลย
อ้าวเก็บหมดอ้าวไอ้เหี้ย
อ้าวกินไงก็ให้
อ๋อถ้ามันมันก็ชัดเจนแหละไกด์มึงทำเน็ตกากไอ้สัตว์มึงโกง
ไม่ ไม่ มันก็วิ่งไปเรื่อยๆแต่มันไม่ยอมตี
ก็มึงทำเน็ตกากไงไก
มึงทำเน็ตกากไง
เฮ้ย ก็ปิดทุกอย่างแล้วนะ
มึงลูกมึงลูกมึงลูก
คือมันไม่มีใครชมมึงหรอกว่ามึงเก่งอะไกด์จบป่ะ
ตุกติกอะ
มันพยายามจะหาด่ามึงแล้วเนี่ย
ถ้าถ้ากลับมาปุ๊บเอาไอ้เฮียนี่ทำไมมันยืนอยู่คนเดียววะบอกเออ
แล้วพี่เมย์เป็น host นี่เตี้ยผู้หา
กู stream ด้วยไอ้สัตว์กูเอาแบบว่าให้กูแหลกด้วย
ไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ยอย่าง แหลก
User joined your channel.
เฮ้ย
เอ้ยอย่าโทษกัน
สวัสดีครับเล็ก
อ่าดีครับ
ใครอะพี่เล็กก็ดี
คนสวัสดีครับ
อะไรนะครับพี่อะไรอะไรนะพี่เอฟโหพี่มึงกากมากมึงแพ้เด็กกันเลวกันลาดอ่ะ
ใครต้องหัวเราะวะน่ะ
นี่
โคตรมีความเป็นคุณ
ใช่ไหม Amazing
อีกอีกอีกฝั่งมีตัวถ่วงอะเม
มึงแพ้เด็กกันเลวกันลาดอ่ะ
โคตรอย่างแหลก
เด็กกันเลยกัน
วุ้นหรือแบมนะ
ช็อกโกแลตเดินได้ก็มาจ้ะ โอ้ชนะด้วยรอบแรก